เรื่องที่เหรอ
ขายปลา ก็ขายมาตั้งนานแล้วมันก็
เรื่องที่ขายของมันบอกมึงไปขนของออกให้หมดเลย ของออกหมดเลยที่คุกไอ้ที่บอกมึงก็ไปตามเจ้าของที่มาจะเขาก็ใช่มาตัดสิน
ไม่ยอมกันเหรอครับเรื่องที่
ก็ขายมาตั้งแต่รุ่นย่าแล้ว
เขาจัดให้ขายล็อกให้ล็อกมาแล้ว
ก็ใช่ก็จัดแล้วไปแบ่งคนละครึ่งมันจะไม่ยอม
เรื่องมาก
มันไม่ยอมจะขายคนเดียว
แล้วเขาก็รู้กัน
เอาคนเดียว
จะเอาคนเดียว
ไอหาอะไรให้แม่ดม
ใจเย็นครับ
ใจเย็นแม่ดมก่อนแม่ดมก่อนหายใจลึกเอาตรงพัดลมเหรอ แม่จะนี่แล้ว
ใจเย็นแม่ใจเย็นแม่
ชนวนเหตุว่าชนวนเหตุให้ยิงกันเรื่องอะไรเรื่องที่เหรอ
เรื่องที่
เรื่องที่ใช่ไหม
เนี่ยแล้วเดินหลานเดินไปกี้มันยิงมันก็วิ่งไปนอนหมอบเลือดออกแล้วก็วิ่งไปหาหลานนิสัยไม่ดี แล้วเป็นโรคด้วย
เรื่องยังกันตรงนั้นนะ
ไอ้แค่ที่ตรงนั้นน่ะแล้วก็คุยกันก็ไอ้คนเก็บตังค์ก็รู้แล้วอ่ะป้าละคนเสียเงินเดือนละ1,200เขาก็เสียเขาบอกเสียเยอะ
เดี๋ยวร้อยเวรมา
ว่าใช่เขาเนี่ยพี่บอกว่ามึงออกไปไหมเนี่ยมึงเก็บของออกไปหมดเลยป่ะที่ของแม่กูมึงโกงแม่กูมันก็แล้วก็เถอะหลานเฉยหลานไม่เสีย
คือขายอยู่ตรงนั้นด้วยกันนะ
ตรงนี้จ้ะ
อ๋อเลือดเขาปะเนี่ย
เลือดของเขาทั้งนั้นนะคะ
แล้วพอเรายิงเสร็จแล้วเขาไปไหน
เขาวิ่งไปนู่นเลือดเต็มตรงนู้นเลยค่ะ แล้วก็หลานสวยเขาก็พาเขา
ชี้ไปแล้ว นั่นแหละเขากำลังตกใจอยู่ใจเย็น
ก็นั่นแหละ เด็ก ผมว่าเด็กมันไม่เคยใช้ปืน
ตรงนี้เป็นไงบ้าง
เนาะ แต่เห็นมันเฉยๆนะ แต่มันผมว่ามันเก็บ